คือหนูไปเห็นในแชทอะค่ะ ในแชทอ่า X อะค่ะทวิต
ครับ
อืม
อ่าซึ่งในแชทนั้นนะคะหนูเห็นเขาคุยคุยในแชทแชทหนึ่งแล้วมันมีการส่งของลับให้ให้เขา
อืม
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ
อยากปรึกษาเรื่องแฟนนี่แหละค่ะที่อยู่กินกันมาประมาณเก้าปีแล้วค่ะ
จ้ะ
อืม เก้า ปีแล้ว
ก็เลยมีใช่ค่ะมีปัญหานอกใจกันมาตลอด
อืมครับ
ค่ะ
มาตลอด แปลว่า เก้า ปีนี้ ตั้งแต่ปีแรก ๆ ก็มีเรื่องของนอกใจแล้วเหรอคะ?
เอ่อปีแรกยังค่ะแต่ว่ามารู้ทีหลังก็คือหลังจากกลับมาจากต่างประเทศก็คือรู้ทีหลังหมดเลยค่ะว่าเขาแอบคุยกับผู้หญิงในแอปมาตลอดเมื่อปีพศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือ ๆ ๆ
อา มันอกหักย้อนหลังเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
เออ ต้องย้อนหลังกลับไปเจ็บอีกอาแล้วยังไงคะ?
ครับ
ค่ะแล้วแล้วเอ่อพอจับได้คนแรกเขาก็อยู่กินกันมาประมาณสี่ห้าเดือนนะคะคนแรก
อืม
อืม
ค่ะหลังหลัง
ซ้อนกันเหรอสี่ห้า เดือน
เอ่อสี่ห้าเดือนนี้ก่อนที่หนูไปต่างประเทศนะคะ
ค่
ครับ
ละค่ะเขาก็อยู่กินกันอย่างเงี้ยค่ะ
ะ ๆ ๆ
ๆอืมอืม
สี่ห้าเดือนค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนแยกย้ายกันแล้วก็จบไปค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีการแบบคุยกันกับผู้หญิงในแชทในแอปหาคู่อะค่ะ
อืม ๆ ๆ
อา
ค่ะ
ครับ
ก็เหมือนคุยมาตลอดตลอด
ครับ
ค่ะ
ที่เขามีโอกาสได้คุยตลอด
แล้วหลัง
ๆ นี่หมายความว่า มายด์กับ ข เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอครับ หรือว่าแยกกันอยู่?
อยู่ด้วยอยู่อยู่อยู่ด้วยกันตลอดค่ะแต่ส่วนมากก็จะมีแบบทะเลาะกันบ้างค่ะ
อ๋อ อยู่ด้วย อ๋อ ครับ ๆ
เราเคยคุยกันอย่างเปิดใจไหมคะว่า มาย ว่า เฮ้ย ดูสิ เราคบกันมา เก้า ปี มายก็คบกับเขา เก้า ปีเท่ากันน่ะ
อืม
เราไม่เห็นนอกใจเลยอะ ทำไมเธอถึงรู้สึกว่า เธอนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาสเลย
ค่ะ
เขาบอก เขาว่ายังไงบ้างคะ หลังจากการเปิดใจคุยกัน
เอ่ อเปิดใจคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะที่คบกันมาเก้าปีนี่เพิ่งเปิดใจกันค่ะ
ครับ ครับ อืม
อ๋อ แสดงว่าก่อนหน้านี้หนูก็ปล่อยผ่านเหรอ?
เอ่ออาจจะไม่ได้เปิดใจค่ะอาจจะแค่คุยว่าก็เพราะว่าเธอเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วก็เหมือนเปิดใจคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
อ๋อ ค่ะๆ
อืม ๆแล้วเขาว่าไงบ้างครับ?
เออเขาเหมือนประมาณว่าเวลาเวลาแบบที่เขาไม่ได้ทักหาหนูอะเขาจะมีความกังวลว่าหนูจะด่าเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือด้วยความต้องการของหนูคือเขาเคยทักหาหนูเวลาเที่ยงเงี้ยกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางวันที่เขาไม่ได้ทำอะปล่อยผ่านได้ไหมแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใส่ใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นความเคยชินที่เขาเคยทำแต่วันไหนที่เขาไม่ทำแล้วหนูรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้มันแปลกๆนะเพราะว่าหนูเคยมีแผลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ อืม
อืม
ครับแต่
ค่ะ
แปล แปลว่ามายเรียกร้องว่า
แล้วก็
เขาจะต้องทักในเวลาเดิม ๆ
อ่าอาจจะเป็นเวลาเดิมๆไล่ๆกันนะคะไม่ได้แบบว่าฟิกเวลา
อืม ๆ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 ต้องเป๊ะ ไม่ได้ต้องเป๊ะ จ้ะ
ค่ะ
ครับ และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องนอกใจอยู่เรื่อย ๆ ล่ะครับ เขาบอกไหม?
อืมอาจจะด้วยปัญหาสะสมค่ะตัวตัวหนูเองก็ยังโทษตัวเองนะคะ
อา อืม จริง ๆ โทษตัวเองไม่มีประโยชน์นะครับ หรือว่าคือ
อืม
คือเอางัดทุกเรื่องมาคุยกัน ด น่าจะดีกว่าเนาะเปิดใจคุยกันว่า
ๆค่ะ
เฮ้ย ฉันตรงไหน ฉันทำบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าเธอตรงนี้มันแบบยังขาดอยู่
อือๆ
อะไรงี้ ช่วยกันเติม ม มันได้ความว่ายังไงบ้างครับ แต่อย่าเอา
อืม
งั้นประเด็นที่มายด์โทษตัวเอง มายด์โทษตัวเองเรื่องอะไร?
เอออาจจะด้วยหนูหนูต้องการให้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้มากกว่าค่ะคือในสิ่งที่เขาทำมันมันยังไม่มันยังไม่ดีอ่ะเหมือนเขาเข้าหาผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบแบบหน้าบึ้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามบอกให้เขาเป็นเป็นคนใหม่อย่างเงี้ยค่ะแต่เขา
เช่น อืม
อืม
พยายามที่จะปรับเปลี่ยนแล้วมันก็ยังเป็นเขาหนูพยายามให้เขาดีขึ้นแต่เขาบอกว่าหนูอะแต่งเขาเกินไป
อือฮึ อืม
อ๋อ เหมือนกดดันให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเอง เงี้ยเหรอ?
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยรู้สึกกลัวเขาบอกเขากลัว
ครับ อา
กลัวว่าหนูจะโกรธเขา
อ้าว ทำไมพี่รู้สึกว่ามันดูจับต้นชนปลายไม่ถูก มาย ไม่รู้ ไม่รู้คนอื่นรู้สึกไหม คือมันดูเหมือนเป็นเหตุผลนี่ด้วยนะ นั่นด้วยนะ และโน่นด้วยนะ แต่พอมันลากเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เรื่องเดียวกันเลยอะ
ครับ
เช่น ไม่เอาอะ ไม่อยากอะไรกับนั่นเลย เดี๋ยวมายโกรธ ก็เลยไปนอกใจเหรอ แล้วไง หรือ เฮ้ยเธอ อยู่กับผู้ใหญ่อะ อย่าทำหน้าหงิกหน้างอดิ ทำหน้าดีๆ นั่นแหละไม่เป็นตัวเราเลย
ค่ะ
เราเลยนอกใจดีกว่า
อืม
คือเห็นเปล่า มันไม่ได้เป็นแบบว่า เพราะฉะนั้นฉันเลยต้องนอกใจอะ
เออ
มันเลยดูเป็นเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่เขาถูกยกยก
มันเชื่อ
ยกขึ้นมา
มมันเชื่อมโยงกันแบบแปลก ดูแบบไม่มีตรรกะ คือทุกอย่างที่
เออ
ที่ ที่ไมค์ยกตัวอย่างมาเมื่อ ส เมื่อสักครู่เนี้ย ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการนอกใจเลย แต่เขาก็ยังนอกใจ เพราะฉะนั้นน่า น่าจะไม่ใช่แค่เรื่องนั้นน่ะครับ
อืม
มันมีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่า?
ค่ะ หรือ หรือไม่แน่นะคะ มาย อันนี้เรา เราช่วยกันคิดไปเรื่อยๆนะคะกับบางคนนะ
อืม
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอะไรเลย แต่ก็แค่ไม่รู้จักพอ ก็มีนะ คราวนี้ เมื่อเราทนมาได้ถึง เก้า ปี อะไรที่ทำให้ครั้งนี้มันรู้สึกว่า หนูจะไม่ไหวแล้ว
อ่าคือหนูไปเห็นในแชทอะค่ะในแชทอ่าเอกอะค่ะทวิต
ครับ
อืม
อ่าซึ่งในแชทนั้นนะคะหนูเห็นเขาคุยคุยในแชทแชทหนึ่งแล้วมันมีการส่งของลับให้ให้เขา
อืม อืมๆ
อ้าว
หนูก็เลยแบบตกใจแบบมันมันถึง feel ขนาดที่จะต้องส่งของตัวเองให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทั้งทั้งที่เขาทำงานที่แบบดีครอบครัวดีมีสติปัญญาดีทุกอย่างแต่ทำไมถึงทำเรื่องแบบนั้นได้อะค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ใส่ชุดใส่ชุดแบบข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยส่งให้เขาดูแล้วหลังจากนั้นก็ส่งของลับให้เขาดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ครับ
ซึ่งหนูก็เลยตกใจหนูก็เลยแบบเหลือแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่หนูตัดสินใจที่จะไม่อยู่กับเขาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม ๆ ค่ะ คือรสนิยมทางเพศเนี่ยนะ มันก็ อะ พี่ว่ารสนิยมทางเพศแตะกันไม่ได้ แต่กาลเทศะมี และสำคัญมากด้วย
อืม
เพราะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญสุดค่ะมาย แปลว่าใน เก้า ปีที่เราคบหากันมา มีลูกด้วยกัน หนึ่ง คน เขาไม่เคยคิดจะหยุดที่เราอะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืม
อืม คือ คือพี่มีความรู้สึกว่านอกใจใครก็ทำเป็น แต่มายไม่ทำ
ค่ะ
เพราะมายกลัวคนที่รักเสียใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาทำซ้ำๆๆๆแบบที่ไม่แคร์น้ำตามายเลยอะ
ครับ
เออ
หลังจากที่ ที่เพิ่งแบบ เพิ่งมาเปิดใจกันไม่นานนี้เนาะ คืออันนี้ก็คือแปลกมากที่อยู่มาตั้งนาน ที่ผ่านมาคือใช้ยอมรับหรือว่าทนหรือยังไงครับ ถึง ถึงไม่ได้คุยกัน
อืม
เอ่อที่ที่ว่าหนูทนอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยค่ะชีวิตมันก็ไม่ได้ดีแล้วต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 มันมันผ่านความลำบากมาด้วยกันช่วงหนึ่งแต่ช่วงที่ใจออกตอนเนี้ยที่ที่นึกถึงพี่อ้อยกับพี่ฉอดก็คือหนูมาเห็นในแอปนี่แหละค่ะหนูไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้แล้วหนูมาเห็นเขาช่วยตัวเองในห้องน้ำหลังจากที่ทะเลาะกันเสร็จ
อือๆ ๆ ครับ ครับ
เหมือนดูเขาหมกมุ่นแล้วนะ
ค่ะ
พี่ว่า รู้สึกเขาดู
<chuckles>
ดูเขาเริ่มหมกมุ่นกับเรื่องเหล่านี้มากจนเกินไปแล้ว
คือ หนู คือคือห้องห้องน้ำหนูอะห้องน้ำข้างนอกอะค่ะซึ่งมันมีรูเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
หนูก็เอ๊ะทำไมเขาถึงเข้าห้องน้ำแปลกๆหลังจากที่ทะเลาะกันเมื่อ
อือ ๆ ๆ
ประมาณสามวันอะค่ะ
อืม
ค่ะ ๆ
ค่ะก็คือคืนดีกันปกติแต่ก็ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หนูก็เลยเอ๊ะทำไมเข้าห้องน้ำนานจังก็เลยแอบไปส่องดู
อืม
หนูก็เลยเห็นเขาช่วยตัวเองในห้องน้ำหนูแบบหนูตกใจช็อกเลยนะคะ
จะบอกคุณไมค์ว่า
แล้วหนูก็เลย
เรื่องการช่วยตัวเองไม่ได้แปลว่าเขามีความต้องการทางเพศเสมอไปนะครับ มีหลาย
อืม
ค่ะอันนั้นเข้าใจค่ะ
คนที่ช่วย มี มีหลายคนช่วยตัวเอง เพราะว่าเป็นการบรรเทาระบายความเครียดก็มี เพราะฉะนั้นคือเราไม่สามารถตัดสินได้ว่าเขาเป็นอะไรจริง
อ่า
ๆ ถ้าจะอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่
อืม
คุยกันครับ หรือว่าบางทีคู่ของเรามันมีปัญหาเรื่องอะไร
อืม
เรื่องทางเพศหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจริง ๆ อันนี้ก็คือ ปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้นะ
อืม
เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพศ แล้วก็ครอบครัว การวางแผนครอบครัวได้
อืมๆ
อืม
ๆ ๆ ค่ะ กับ กับตรงเราล่ะคะ ในความเป็น ภ สามีภรรยา หนูไม่ได้ละเลยเขาใช่ไหม?
ไม่ค่ะคือหลังจากที่หนูเห็นอะเราเพิ่งมีอะไรกันเมื่อคืนนี้
ครับ
อืม ๆ
ค่ะแล้วที่หนูตกใจก็คือเพิ่งเพิ่งมีอะไรกันเมื่อคืนแล้วก็เช้ามาเขาอาบน้ำอะไรก็ก็อย่างที่หนูเห็นนะคะเขาอาบนานแล้วก็เลยแอบไปส่องดูก็เห็น
อืม
เขาบอกเขาเป็นแบบนี้มานานแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งจริง ๆ นะ อืม จะบอกว่าเวลาที่เราแต่งงานกันเนาะ มันไม่ได้แปลว่าโลกทั้งหมดจะต้องมาทับซ้อนกันทั้งหมด
อืม
เขายังมีพื้นที่ของเขาอยู่ ตราบใดที่เขาไม่ได้นอกใจ การกระทำนั้นไม่ได้นอกใจ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้ทำให้ครอบครัวเสียความสัมพันธ์จริง ๆ แล้วเรื่องเนี้ย บางทีคุยกับเขาได้นะ ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ แต่ถ้าคุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมส่วนตัวของเขา อะ ก็ ก็แยกของ แยกของเขาไป
อืม
เพราะจริง ๆ เราจะไม่ เราก็มีอีกหลาย เราเฟียสเชื่อว่ามีอีกหลายมุมที่เป็นมุมของเราที่เราก็ไม่ได้บอกเขาอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ทีนี้คุยกันน่ะน่าจะดีที่สุด
ค่ะ
เอ่อ ที่เรามาเปิดใจคุยกันเมื่อกี้ที่ให้คุณไมค์ให้เหตุผลมา เฟียสกับพี่อ้อยก็ยังไม่เจอเนอะว่าอะไรคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้แบบว่า
อือ ๆ
คนคู่เนี้ยถึงต้องนอกใจตลอดเวลา สิ่งที่ไมค์ต้องการนอกเหนือจากจะให้เขาเปลี่ยนบุคลิกภาพนะครับ ลักษณะ
อืม
การใช้ชีวิตของเขาแล้วไมค์คาดหวังอะไรกับเขาอีก ก็คืออยากจะให้เขาเลิกนอกใจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ แล้วไมค์บอกเขาตรงๆไหมว่าไม่โอเคแล้ว ฟังเส้นสุดท้ายแล้ว
บอกค่ะ
แล้วเขาว่าไงคะ
เขาเขาก็บอกเขาจะทำให้ดีที่สุดอะค่ะพยายามที่จะไม่เป็นเหมือนเดิม
โอ้ถึงขั้นต้องพยายามเลยเหรอ
อืม
เพราะเธอ
<chuckles> ต้องพยายาม
เพราะ เพราะจริงคนเราความซื่อสัตย์มันให้กันง่ายมากเลยนะ ถ้าเป็นคนรักกันน่ะ
เออ
ค่ะ
แสดงว่าเขาบอกไม่หมดเนอะมาย
อืม
คือเขาไม่ บอกไม่หมดว่าอะไรที่เขาขาดไปที่เขาต้องการ อะไรอย่างเงี้ยหรือ
อืม
เขาบอกไม่หมดค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ก็ดูเป็นคู่สามีภรรยา เก้า ปีที่คุยกันน้อยนะ คือคำว่าคุยกันน้อยอย่างงี้ค่ะ
<chuckles>
เราไม่เคยแบบ deep talk กันแบบถึงความรู้สึกข้างใน คือคนเป็นสามีภรรยากันแล้วอะ มันคือคู่ชีวิตถูกไหมอะ มันต้องมีเรื่องทั้งที่เรื่องควรพูด
ค่ะ
เรื่องที่อยากพูด มันไม่จำเป็นจะต้องคิดแต่แค่เรื่องที่ควรพูดอย่างเดียวอะ
อืม
แม้บางเรื่องพูดกัน ทั้ง ๆ ที่เรื่องนี้อาจจะไม่ควร แต่ในเมื่อเราเป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะ มันน่าจะบอกกันให้หมด เอาใจช่วยนะคะมาย ใช้ชีวิตอย่างมีสติไปเรื่อย
ค่ะ
ๆ นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับมาย
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดี
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ร้อยแปดคำถามหัวใจ